ไพ่ขอเล่าเรื่องดวงประจำวันที่ 25 เมษายน กลับมาเจอทุกคนแล้วนะ วันนี้เปิดไพ่มาดีใจมาก พลังงานทุกคนวันนี้คือ ยินดีด้วย ยินดีด้วยจากใจ คนที่เป็นเพื่อนแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นหน้ากัน เราไม่ได้รู้จักกันเลยในชีวิต แต่เรารู้จักผ่านโซเชียลเนาะ แฮปปี้แค่เป็นคนคนหนึ่ง ที่ ต้องการมาทำให้ทุกคน เขาเรียกว่าแบบ ผ่านประสบการณ์มาเองอะ ไม่รู้ใครที่ต้องเจอแบบแฮปปี้ไหม แฮปปี้เจอมาด้วยตัวเอง บอกแล้วว่าทุกอย่างเจอด้วยตัวเอง ตื่นด้วยตัวเอง รู้ด้วยตัวเอง แต่ก็เขาเรียกว่าเป็นคนที่ มีการขัดเกลาอยู่ดีๆ ก็ได้รับสิ่งดีๆ มา ช่วยทันเวลาตลอด และแฮปปี้ได้มองตัวเองอย่างหนึ่งว่าทำไม ตอนที่จะล้มจะหนักจะเจ็บ ถึงแบบ มันทันเวลา มันรอดพ้น ถึงยังไงแบบ เขาเรียกว่าอะไรเดีย โดนมาแบบโดนการทำกระทำอะไรมาก็แล้วแต่ในชีวิตจากบุคคลเนี่ยแหละค่ะความเป็นมนุษย์ แต่จิตใจไม่เคยเสื่อมเสีย ไม่เคยตกต่ำ มีแต่จิตที่ละเอียดขึ้นและสูงขึ้น วันนี้ ทุกคนที่มาดู เข้าก็เริ่มเข้าแล้วนะแต่ที่แฮปปี้อ่านคือไม่รู้ใครอยู่จุดไหนตอนนี้แหละ แต่ ได้เจอสิ่งดีๆแน่นอน The Sun ขึ้นมาแล้วไม่ต้องกลัว แต่ให้จำไว้ว่า The Sun แต่ท้ายกองขึ้นว่ายังไงก็ต้องเรียนรู้ต่อไป มันยังไม่จบแค่นี้ ชีวิตทุกคนตอนเนี้ยบอกได้เลยที่เข้ามา มันก็เหมือนหนังอะเหมือนละคร มีภาค มีบท มีตอน ไปภาคแล้วจบ อาจจะเป็นเรื่องใหม่ เป็นเรื่องใหม่ไปเลย อาจจะเป็นเรื่องเดิมต่อมาใหม่ เปลี่ยนปก เปลี่ยนเล่ม เป็นอะไรก็ตาม ตอนนี้ทุกคนตื่นแล้ว ตื่นในระดับความคิด บางคนเริ่มจากความคิด บางคนเริ่มเข้าไปถึงความรู้สึก บางคนเริ่มแยกออกตามเหตุการณ์ความเป็นจริง บางคนที่มาฟัง เริ่มเข้าสู่หนทางธรรมะ เข้านั่งสมาธิหรือหาอะไรที่จะลงใจทำ เริ่มเห็นแสงสว่างในชีวิต บางคน เริ่มได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคนทั่วไป หรืออะไรก็ได้ที่เข้ามาช่วยเหลือคุณ ในตอนนี้ บางคนตอนนี้ได้ ตื่นมีสติ หันหลังจากสิ่งที่คิดว่าใช่คิดว่าดี คิดที่แบบ เฮ้ยเราสร้างมาจนมันใหญ่แล้วมันจุดไฟแล้ว แต่มันไม่มีความสุขมันเหมือนคนอยู่ในเงามืด คุณกล้าหันหลังพอหันไปปุ๊บเจอแสงอาทิตย์ เจอแสงอาทิตย์แล้ว เดินมาออกจากเงามืดแล้วอะ คนที่เจอเหตุการณ์10ดาบ ยืนอยู่ท่ามกลางอีกาสัญลักษณ์อีกามันไม่ค่อยดีแต่ ดูที่หันดิอีกาอยู่ข้างบนทำอะไรคุณได้ไหม อีกามาก็จริงในความมืดแต่คุณอยู่ในความสว่าง ตอนนี้ยืนอยู่ในความสว่างกำลังเดินก้าวไปสู่ความสว่าง ดูดิสองไพ่นี้ติดกัน Eight of Cups แม้ว่าจะเป็น10ดาบก็จริงแต่มันเป็นภาพคุณหันหลังไปสู่อะไรแสงสว่าง ตอนนี้เหมือนคุณต้องมา เดินทางเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ บางคนอาจจะเริ่มต้นใหม่ เริ่มงานเริ่มธุรกิจเริ่มทุกๆอย่างเริ่มในชีวิต เริ่มออกเดินทางเป็นการเริ่มออกเดินทาง แต่คำเปรียบเปรยนี้ไม่ใช่แบบโหต้องเดินทางไกลเดินทางต่างจังหวัดอย่างเดียว เดินทางไปไหนก็ได้ จิตใจก็ได้จิตใจของทุกคน เดินออกจากสิ่งไม่ดี สิ่งที่ทำให้ทุกข์ใจสิ่งที่ทำให้เสียใจสิ่งที่ทำให้เสียเวลา เกิดมาแล้วเป็นมนุษย์แล้ว จิตใจสำคัญนะ เคยได้ยินคำทั่วไปไหมตายไปเอาอะไรไม่ได้ หัวโขน ที่อยู่กันทุกวันนี้ ที่ดำรงตำแหน่งที่คิดว่าดีที่คิดว่าแน่ที่คิดว่าเจ๋ง ที่คิดว่าใหญ่คนอื่นที่คิดว่าเป็นอัตตาตัวตนทั้งหลาย สุดท้ายแล้วเอาไปไม่ได้และก็นั่นแหละ คืนสู่ธรรมชาติเหมือนกัน ตอนนี้ส่วนหนึ่งที่มาฟังคิดได้แล้ว คิดได้แล้วจริงๆคิดว่าแบบมันตื่นแล้วอะ คือไม่ใช่คนที่ตื่นไม่ใช่คนที่ละทางโลกอย่างเดียวนะคะ เป็นตื่นของทั้งโลกคือรู้ว่า เรายังต้องการเงินเรายังต้องรวยเรายังต้อง ยังมีความอยากแต่อยู่ใน limit ที่มีความสุขไม่ได้เบียดเบียนตัวเองแล้วอะ อยู่แบบเรียนรู้โลกฉันเข้าใจโลกฉันเข้าใจคนวันนี้คนที่มาฟังเป็นแบบนี้แล้ว ส่วนใหญ่กำลังออกจากอุปสรรค ส่วนใหญ่ครึ่งหนึ่งเนี่ยออกจากอุปสรรค อีกครึ่งหนึ่งกำลังตื่นยิ้มได้รับการช่วยเหลือหรือได้เริ่มชีวิตใหม่กำลังจะเริ่มชีวิตใหม่เป็นกษัตริย์ ได้เริ่มเรียนรู้ใหม่แล้วดูภาพดิ เป็นคนที่ เรามีสไตล์ของตัวเองอะเราเรียนรู้เราไม่มีที่สิ้นสุด ฉัน ไม่มีอะไรอีกแล้วที่จะ หวั่นไหวหรือกลัวจนท้อจนล้มอะ อาการพวกนี้มันจะน้อยลงมันไม่หายไป วันไหนที่เปรียบนะ เหมือนฤดูกาลคุณเจอพายุฟ้าฝนกระหน่ำต้องมีวันที่จิตใจอ่อนแอลงบ้างแต่จะ เขาเรียกว่าไม่ได้อ่อนแอจนหลุมปวกเปียก มันจะเป็นอ่อนแอ รู้ทันตัวเองรู้ว่าฉันอารมณ์นี้อารมณ์นั้น รู้ว่าเศร้ารู้ว่าเสียใจ สักวันหนึ่งพอทุกคนรู้แล้วทุกคนก็จะมองว่า ออกดีกว่าออกจากอารมณ์นี้ดีกว่าไปอยู่สดใสเนี่ยมีความสุขแฮปปี้ดีกว่า แล้วก็จะค่อยๆทำได้เหมือน มันจะต้องเวียนอยู่อย่างนี้แหละค่ะชีวิตมนุษย์ขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็เวียนทุกสุขทุกสุขทุกสุขอยู่แบบนี้ซ้ำไป แต่มันจะออกเร็วขึ้นออกเร็วขึ้นจนมองว่าสิ่งนี้ผ่านมาแล้วนี่นะเราเคยผ่านมาได้ ก็ผ่านไปได้ สิ่งนี้โอ้ยยังไม่เคยเจอจิตใจหวั่นไหวจัง รู้สึกหวั่นไหวแต่จะรู้ตัวเร็วขึ้นมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ และชีวิตจะค่อยๆดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเร็วขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุด นั่นแหละเวียนว่ายตายเกิดธรรมดาเลย คุณจะเรียนรู้จนถึงจุดที่เป็นเดอะซัน คือสว่างสดใส จิตใจสว่างชีวิตก็จะสว่างตาม สิ่งดีๆก็จะเข้ามาตามก็อย่าลืมนะสโลแกนเดิมคือคิดดีทำดีพูดดี ไม่เบียดเบียนใคร ไม่เบียดเบียนตัวเอง มองโลกตามความเป็นจริง โลกแห่งความเป็นจริงคืออะไร นั่นแหละนี่คือการบ้านนี่คือข้อคิด ประสบการณ์แต่ละคนไม่เหมือนกันดังนั้น ใช้แค่หลักเนี้ยแหละค่ะอยู่ไปเรื่อยๆ แฮปปี้ทำมาแล้วก็เลยกล้ามาพูดตรงนี้ว่า ยังเจอเหมือนเดิมนะยังมีอุปสรรคสลับไปสลับมาแต่จิตใจต้านได้แข็งแกร่งขึ้นหาทางออกเร็วขึ้นทางโลก smooth ขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างจะมองว่ามันธรรมดาเราจะไม่มาเครียดจนจิตตกจนดิ่งดาวหรือเศร้าจนเกินไปแบบไม่มีเหตุผลทำไมฉันต้องเศร้าขนาดนี้ แต่ทุกคนที่ผ่านอยู่หรือว่าเฮ้ยเศร้ามากๆฉันผิดหรือเปล่าไม่ผิดแต่นี่คืออุปสรรคหนึ่งที่เราค่อยๆขัดเกลาตัวเอง สักวันหนึ่งใครที่เพิ่งเริ่มจุดนี้ตื่นแน่นอน ตื่นแล้วหันหลังออกมาด้วย ทางเลือกของคุณเห็นไหมขาวในดีมีไม่ดีในไม่ดีมีดีคุณมองเห็นคุณมองคนออกตื่นเริ่มชีวิตสดใสด้วยสารเริ่มการเรียนรู้ใหม่ ไม่มีอะไรทำไม่ได้นะเอาใจช่วยทุกคนนะคืนนี้ฝันดีค่ะราตรีสวัสดิ์